เมื่อเวลาสองทุ่มวันนี้ค่ะ นางสาวคณิษฐาอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชาวกรุงเทพมหานครค่ะ ได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานี ว่าตนเองได้รับชายคนหนึ่งจากห้างสรรพสินค้าในจังหวัดอุดรธานีกลับกรุงเทพด้วยค่ะ แต่ว่าระหว่างทางนะคะ ก็ได้จอดรถซื้อน้ำดื่ม ถูกชายคนดังกล่าวขับรถหลบหนีไป ซึ่งรถนั้นเป็นยี่ห้อ Honda บี อาร์ วี สีดำ หมายเลขทะเบียน สาม ขอไข่รอเรือ เก้าศูนย์สี่ศูนย์ กรุงเทพมหานคร จึงได้มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานค่ะ ซึ่งนางสาวคณิษฐานะคะ บอกว่าตนเองเดินทางมาจากกรุงเทพกับพี่ชายค่ะ เพื่อมาหาเพื่อนที่อุดรธานี แต่ว่าไม่เจอเพื่อนค่ะ จึงได้ไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังจอดรถอยู่นะคะ ก็มีชายอายุน่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีค่ะ แต่งตัวดีใส่สร้อยทอง แต่ว่าไม่มีกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ เดินเข้ามาถามตนกับพี่ค่ะว่า พวกตนเองมาจากกรุงเทพหรือเปล่า แล้วชายคนดังกล่าวก็บอกว่าขอติดรถกลับกรุงเทพด้วย หลังจากนั้นค่ะ ตนกับพี่ชายแล้วก็คนร้ายค่ะ ก็ได้ไปเดินเล่นแล้วก็กินข้าวด้วยกันก่อนที่จะพากันเดินทางกลับ พอมาถึงสี่แยกบายพาสอุดรขอนแก่น ตนก็ว่าจะแวะร้านสะดวกซื้อค่ะ ซึ่งคนร้ายได้บอกตนว่าให้เลี้ยวขวาไป แล้วจะมีร้านสะดวกซื้อ แต่ว่า จี พี เอส ของตนเองค่ะ แจ้งว่าให้ตรงไป แต่แล้วนะคะ ก็ยังเชื่อคนร้ายค่ะ เลี้ยวขวามาตามที่คนร้ายบอก ซึ่งระหว่างที่จอดรถค่ะ พี่ชายก็ได้หันไปหยิบรองเท้าที่หลังรถ คนร้ายนะคะ ก็ได้ข้ามมานั่งที่คนขับ ซึ่งพี่ชายก็คิดว่าเขาจะจอดรถให้ แต่คนร้ายค่ะกลับขับถอยหลัง แล้วก็ขับหนีออกไปทางถนนรอบเมืองอุดรหนองบัวลำพู ด้วยความตกใจค่ะ จึงได้มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน เบื้องต้นค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายขับรถหลบหนีค่ะ เพื่อหาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม เราก็ไม่รู้มันเป็นใครอะเนาะ
ตอนแรกอะหนูยังไม่ได้ปิดประตู ตอนแรกยังไม่ได้ปิดประตูรถเขาเลื่อนเขาก็ขยับขยับเลื่อนหน้ามานะรถอะหนูก็เออสงสัยเขาจะจอดให้จริงๆพอหนูปิดประตูรถหนูเดินห่างรถไปนิดนึงเขาถอยหลังแล้วเขาก็ขับออกไป ได้ขึ้นรถนะเขาไปก็ไปกินข้าวกับพวกหนูไปเดินเล่นแป๊บนึงนานอะไม่ได้แป๊บอะนานอยู่แล้วเขาก็เสร็จทีนี้
อ่า
เขาพอพวกหนูจะกลับเขาก็บอกมา ออกมาถึงตรงแยกเนี้ย เพราะว่าพวกหนูจะแวะเซเว่น ทีนี้เขาเลยบอกว่าตรงนี้มีเซเว่น หนูก็เลยดู จี พี เอส อะคือมันจะให้ไปทางนู้นแต่บอกตรงนี้มีเซเว่นแวะเซเว่นก่อนไหม หนูบอกแวะเซเว่นจะกลับรถไกลไหมบอกไม่ไกลพี่ ผมรู้ก็เลยว่าเอาแวะเซเว่นก่อนก็ได้จังหวะว่าจอดตรงนี้อ่ะพี่ชายหนูอ่ะเขาหันไปหยิบรองเท้า
อืม
หลังรถ
นะ
ตรงที่พวกหนูนั่ง ทีนี้อยู่ดีเขาก็แทรกพี่หนูโดดขึ้นไปนั่งหน้าเป็นคนขับบอกว่าพี่เดี๋ยวผมจอดให้ก็ได้พวกหนูก็ไม่ได้คิดอะไรพวกหนูก็เลยว่าเอาลงจากรถเห็นเขาขึ้นหนูก็เลยถามพี่จะจอดเหรอหนูก็จับประตูพี่จะจอดให้เหรอใช่เขาก็พยายามขยับเดินหน้านะ
อ่า
พอเดินหน้าเสร็จปุ๊บเอาหนูก็เดิน
เขาขับเหรอ
เขาโดดขึ้นหน้าไปแทนพี่ชายหนู
แล้วใครเป็นคนขับนะ
ตอนแรกกับพี่ขับ
อ่า
ทีนี้พวกพี่หนูก็เลยถามว่าพี่จะขับให้เหรอเขาบอกครับเอ้ยพี่จะจอดให้เหรอเขาบอกครับ
อ่า
พอเขาขยับอ่ะหนูก็เลยเดินออกห่างจากรถเห็นเขาขยับจะตรงเข้ามาจอดอยู่ดีเขาก็ถอยหลังแล้วก็เลี้ยวออกไปเลย
เลี้ยวไปทางไหน
เลี้ยวไปทางโน้นค่ะเลี้ยวซ้าย